สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับนิดใน Pathama Channel ค่ะ คือที่จริงแล้วนิดนัดคุณแตงโมเข้าไว้นะคะ นัดมาดูแม่น้ำโขงด้วยกันนะ แต่ว่าคุณเขาบอกว่าจะไปเอารถเอาลาเอาอะไรของเขานี่แหละ สารพัดปัญหาชีวิตเขาก็เลยว่าอะในระหว่างที่รอคุณแตงโมก็เปิดคลิปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ดู ถอดแว่นก่อน อันนี้คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ เราก็พยายามอยู่ห่างไกลผู้คนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังเป็นช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะ ยังไงก็ระมัดระวังตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณและคนในครอบครัวด้วยนะ แต่ว่าก็เป็นวิวใหม่ๆนะ มานั่งพูดกันตรงริมแม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแม่น้ำโขง ที่แน่นอนว่าต้องมีหน้าฉันอยู่เต็มคลิป เป็นไง สวยเนาะ วิวข้างหลังสวยเนาะ คืออย่างนี้ทุกคนสาเหตุที่นิดพามาดูแม่น้ำโขงนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีคนส่งข่าวมานะ ว่าแม่น้ำโขงเนี่ยลดระดับต่ำสุดในรอบสิบปีแล้วนะคะ ซึ่งตลกมากเลยนะ เป็นคนทางไกลนะ ส่งข่าวมาหาเราที่อยู่แม่น้ำโขงว่าให้ไปดูแม่น้ำโขงหน่อย เพราะได้ข่าวว่าแม่น้ำโขงลด ไอเรามันก็ลูกแม่น้ำโขงเนาะ จะให้คนอื่นมาบอกว่าเออแม่น้ำโขงลดได้ยังไง เราก็ต้องออกมาดูด้วยตาตัวเองนะคะ ว่าแม่น้ำโขงนะมันขึ้นหรือมันลงหรือมันลดยังไงนะซึ่งพอมาดูแล้วก็เออมันก็ลงจริงๆทุกคน ลงเยอะด้วยนะ ไม่ใช่ลงน้อยๆนะ นี่เห็นไหมคะ น้ำโขงลดลง อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ทำไมนี่ถึงบอกว่าน้ำโขงลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนดูนี่ ตรงนั้นนะคะ เป็นบริเวณเกาะกลางเนาะ จริงๆแล้วอ่ะ ช่วงหน้าแล้งถามว่ามันเห็นเกาะกลางไหม มันเห็นอยู่นะทุกคน แต่มันไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้อ่ะ มันจะเห็นแค่แบบตรงยอดปริ่มๆแค่นั้นเอง แล้วก็ตรงนั้นเป็นสันทรายนะ ประเทศเพื่อนบ้านเรา เราให้ดูหน่อย อู้ สันทราย สันทราย ก็มีคนหายปลาด้วยนี่ ตรงนั้นเป็นสันทรายนะคะ เห็นไหมคะ อืม บางครั้งก็จะเห็นเพื่อนบ้านสปป.ลาวเขามาเล่นน้ำนะ นี่นี่นี่ แล้วก็ดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้นเห็นชัดสุดบริเวณวัดโขงเจียม อืม เห็นไหมคะ ปกติโขดหินตรงนั้น มันไม่ได้โผล่มาเยอะขนาดนี้นะคะ ตัวนี้นี่เห็นไหม มันโผล่จนจะเชื่อมไปถึงลาวอยู่แล้ว ก็ถือว่าลงนะ น้ำลงไปเยอะมากเลยนะคะ นิดว่าสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฤดูแล้งนะคะ สาเหตุที่สองก็คือช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตก ปกติแล้วเนี่ยแม่น้ำโขงเนี่ยจะกักน้ำจากพายุฤดูร้อนนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็ยังไม่มาสักลูกหนึ่งเลย เดี๋ยวคงสักสักแป๊บหนึ่งอะมีพายุเข้าสักลูกสองลูก น้ำก็คงจะเริ่มมานะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นเหตุผลหลักเลยนะคะ ก็คือการทำเขื่อนของประเทศจีนเนี่ยทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงนะคะ ลดลงเร็วกว่าปกตินะคะ อันนี้คือเป็นเหตุผลที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะ ในระหว่างที่ฉันพูดพูดไปอย่างเงี้ยยายแตงโมก็ยังไม่มาเลยนะ นางไปทำอะไรของนาง ในระหว่างที่คุณแตงโมไม่มานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูรอบๆสวนสาธารณะเราหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่างที่นิดบอกไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะว่าสวนสาธารณะเราเนี่ยมีการปรับปรุงนะคะ ทั้งมีการสร้างศาลาชมวิวแล้วแล้วก็มีการปรับปรุงตรงบริเวณต้นสานะคะ ต้นสายักษ์นะ บริเวณนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นต้นสำสาเหมือนต้นนั้นเห็นไหมคะต้นนั้นก็โดนตัดไปครึ่งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ภูมิทัศน์ทำเป็นอาจจะเป็นลานออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพมั้งหรือว่าลานอเนกประสงค์แล้วก็ตรงนู้นนะคะเห็นไหม ตรงนู้นเป็นบริเวณศาลาเทียบท่านะคะ เมื่อก่อนเรามานี่ยังมีรั้วล้อมอยู่เลย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ ก็โอ้เสร็จไปเยอะแล้วนะทุกคน นี่หลังจากที่รอคอยรอคอยคุณเขามานะคะ โอ้ ในที่สุดคุณเขาก็โผล่มาสักทีนะ โอ้ ดูสิคะ นี่ทุกคนต้อนรับคุณแตงโมอย่างเป็นทางการค่ะ เย้ เขาหายไปนานเลยนะคุณแตงโมอ่ะ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างเลยนะคะ
ว่างค่ะ
<laughs> ไม่คืออย่างนี้ คุณแตงโมอ่ะ ทุกครั้งที่มีการคลัสเตอร์อ่ะเขาจะอยู่ในกลุ่มคลัสเตอร์ตลอด
อืมครั้งเดียว
<laughs> วันนี้ที่ชวนมารู้ไหมทำไม คือมันมีข่าวมีคนออกข่าวมาบอกว่าน้ำโขงนะลดระดับลงในรอบสิบปี นี่ก็เลยมาดูว่าเออมันลดจริงๆหรือเปล่า แต่ที่จริงนี่ก็ถือว่าลดแล้วนะ เพราะว่าแบบช่วงเดือนกุมภาปกติมันเป็นหน้าแล้งนะคะ ก็จริงอยู่ที่น้ำมันลดแต่ว่าอันนี้มันลดเร็วกว่าทุกปี แล้วก็พวกแบบสันเขื่อนสันทรายอย่างเงี้ยก็เห็นเยอะกว่าทุกปีนะ
ต้องไปดูข้างล่างไง ถ้าน้ำลดไม่ลดนะจะได้รู้
แกลงไปแล้วเอาแต่กล้องถือไปใช่ไหม ฉันจะรออยู่ตรงนี้ <laughs> มันเหนื่อยมากจริงทุกคนเราสู้ชีวิตกันมากเลย นี่เขาเริ่มเปิดลานแอโรบิกแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูคุณแตงโมพาไปดูลานแอโรบิกหน่อยสิ
จ้า
คือที่จริงสวนสาธารณะเนี่ยเนี่ยสร้างขึ้นนานแล้วนะสิบยี่สิบปีแล้วล่ะ แล้วก็จะมีลานเต้นแอโรบิกนะคะ ที่นิดพูดให้ฟังตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะเขาหยุดไปนะ เพราะว่าโควิดนะคะ นี่เขาก็เพิ่งกลับมานะคะ ทุกคน
แต่เราไม่ได้มา
เราจะสู้ชีวิตไปนะเหรอ
มันก็ไม่ชันมากนะนี่แค่นี้เอง ลงไปแค่นี้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะเดินกลับมา
จริงเหรอ มันเหนื่อยอยู่นะแตงโมนะมันเหนื่อยนะ <laughs> เอางี้เอางี้เพื่อคนดู ครั้งเดียวนี่จะเดินลงไปดูแล้วก็จะเดินกลับขึ้นมานะคะแต่ครั้งเดียวนะคะทุกคนนะดูหน้านี้ไปนะคะ เอางี้แล้วกันทุกคนนี่ขออนุญาตถอดแมสนะคะเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลผู้คนแหละแล้วก็นี่กับแตงโมเนี่ยตรวจ เอ ที เค มาแล้วนะคะไม่มีใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะแล้วก็เราห่างกันหนึ่งเมตรนะคะเพราะงั้น ขออนุญาตนะคะก่อนที่จะเป็นการฆาตกรรมนะคะ โอเค โอเค ไหน ว่าไง มันไม่สนใจฉันเลยโอ้ชื่อเฉาก๊วยหนูชื่อเฉาก๊วย เอาไปค่ะไป นี่ ถ้าคุณคิดว่าทางที่มานั้นมันง่ายนะคะบอกเลยนะคะนี่ค่ะสู้ชีวิตนะคะพวกเราน่ะบอกเลยนะคะตอนลงไม่เท่าไหร่ค่ะขาขึ้นค่ะ ตอนเดินเดินอยู่ได้กลิ่นขี้วัวตลอดเวลาเลยนะนี่ถึงแล้วถึงแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มด่าเป็นคำที่หยาบคายนะคะทุกคนคะถ้าทุกคนอยากรู้ว่าสามพันโบกเป็นยังไงนะคะก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็คือเป็นหินเยอะๆที่แตกแค่นั้นแหละค่ะ
ถ่ายรูปให้นำเด้อ
เห็นไหมคะ
ท้องฟ้าก็งามเลย
เมื่อวานนี้ตอนนอนก็กินพาราไปสองเม็ดนะคะเพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางมากวันนี้ก็น่าจะกินอีกสักสองเม็ดนะคะ เพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางเหมือนกันนะคะ แตงโมทำไมมันลึกจังเลยเนี่ยทุกคนคะถ้าเทปนี้ดิฉันหายไปนะคะให้สงสัยแตงโมเป็นคนแรกเลยนะคะ
พามาฆ่า ตรงไหนปะล่ะ
นี่นะคะคือเส้นทางที่เราจะไปดูระดับน้ำกันนะคะที่คุณแตงโมเขานำเสนอนักนำเสนอหนานะคะ ทำไมทำไมแกถึงคิดว่ามันลดแรง
นี่แต่ก่อนที่มาเล่นน้ำ น้ำมันสิอยู่ตรงหินน่ะแต่น้ำมันลงไปตอนที่ข่อยมาเล่นช่วงเดือนเมษา
อ๋อ อืม
แต่นี่ยังบ่ได้ฮอดเมษาก็ลดละ
อืม อืม ปกติเขามาเล่นน้ำกันตรงนี้นะ ทุกคนคะทุกคนดูสิเห็นไหมตรงโขดหินตรงนั้นนะปกติมันไม่โผล่นะแต่อันนี้มันโผล่มาค่ะโหดู แกดูน้องหมามองหน้าเราแบบเห็นว่าอีนี่มันทำอะไรของมันวะแม่งเริ่มทายกูแล้วไปดีกว่า ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่านะคะเดี๋ยวมันจะมืดกว่านี้เนาะถ้าเกิดมันมืดแล้วมันอันตรายนะคะเราเป็นอะไรไปจะไม่มีใครมาช่วยเรานะคะ <laughs> อันนี้เป็นวิวที่คุณจะไม่มีโอกาสเห็นเด็ดขาดถ้าเกิดว่าฉันมาคนเดียว วิวถ่ายจากโขดหิน ฉันรับประกันได้เลยว่าคุณไม่มีทางเห็นถ้าฉันมาคนเดียว หลังจากผ่านมาสิบนาทีนะคะ เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงสามพันโบกนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนดู นี่คือสามพันโบก นี่แหละจ้าสามพันโบกจ้า อำเภอเขมราฐก็อย่างนี้เลยจ้า
สามร้อยโบกค่ะ สามร้อยโบก
ตอนนี้สามร้อยโบกนะคะ นี่อย่างนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราเดินช้าๆดีกว่านะคะ ค่อยๆไป เห็นไหม
นี่นี่ไปยืนตรงนี้
อันไหนลองยืนดูดิ นั่นไง
ถ่ายรูปตรงนี้
โอ้ยเห็นไหมถ่ายรูปตรงนี้เห็นปะ
โบก ขอบใจนะ
โอเคเลยนะ สวยเลยนะ ก็บอกแล้วทุกคนนี่มันสามพันโบก
มันจะร้อนเลยนี่มันเย็นแล้ว
เท่าไหร่วะ แตงโมทำไมมันมีนี่ด้วยอ่ะ
ไอ้ยึดอะไรเงี้ยยึดเวทีตะเกียนะ งานปีใหม่นะ
โอ้นี่ทุกคนดูสิ
เนี่ยยึดเวทีนู่นนุ่นยาวไปฮอดพูดนู่น ยางมากพอเห็นสะดุดเลย <laughs> ทำมาเบิ่งสะดุด
คนเรามันเก่งเนาะไปไปกันเถอะทุกคน ออกไปมีสามรอบแล้วยังไม่ถึงไหนเลย ออกไปไปกันเถอะทุกคน สามรอบแล้วจ้า คุณแตงโมคุณมาอยู่ด้านหลังได้ไหมคุณตกเฟรมอ่ะ หน้างามๆของคุณออกกล้องนะสู่สายตาผู้ชม ดิฉันไม่กล้าที่จะไปพบเจอน้องใหม่กับคุณจิ๊บจอยเลยสาเหตุเพราะว่าคุณจำได้ไหมที่ฉันชวนเขาไปถ่ายผาชนะใดน่ะแล้วก็ไปเดินดูภาพเขียนสีอ่ะอยู่ผาแต้มอ่ะฉันก็ไปถ่ายทำกับเขาเนาะก็ไปเดินดูไปเที่ยวอะไรกับเขาสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำไฟล์หาย
ทำไมล่ะ <laughs> มันหายจากไหนล่ะ
มันหายไปหมดเลยไฟล์ภาพหายไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
เอา
จิ๊บจอยเราขอโทษเธอผ่านคลิปนี้นะน้องไม้ด้วย วันนั้นเจอน้องไม้แล้วน้องไม้ถามอย่างแรกเลย ทำไมถึงยังไม่ลงคลิปว่างั้น คุณนี่แบบหน้าจืดไปเลย โอ้ย โอ้ย ทุกคนดู นี่คือสิ่งที่แตงโมเพื่อนรักทำกับเรานะ นี่คือสิ่งที่แตงโมเพื่อนรักทำกับเรานะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะแตงโมเพื่อนรักค่ะ คนเลวสองพันยี่สิบนะคะสองพันยี่สิบสองค่ะพูดผิดค่ะ ดูทุกคนดู แตงโมเพื่อนรักค่ะ แตงโมเพื่อนรักค่ะ
อ่ะรูปแล้ว
โอ้ย
จะเป็นลมแล้ว
โหจะเป็นลมแล้ว แตงโมเพื่อนรักค่ะ
ได้คลิปไง
ทุกคนคะวันนี้ปิดคลิปเลยแล้วกันค่ะมาแตงโมปิดคลิปก่อนขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งค่ะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับความเหนื่อยค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะบ๊ายบาย